จุดนี้จะเป็นลานกางเต๊นท์นะครับ ถ้ากางเต็นท์ก็จะคิดท่านละ100 บาทนะครับ ถ้ารถเต็นท์นะครับต้องจอด ริมถนนนะครับ แล้วก็กางเข้ามานะครับ มีห้องน้ำนะครับ มีจุดล้างจานนะครับ ห้องน้ำครับ แล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ สำหรับที่จะ กางเต็นท์นะครับ นอน ก็มีหลายห้องนะครับ มี4ห้องครับ ห้องน้ำนะครับ แล้วห้องอาบน้ำครับ แนะนำหาที่วางมาด้วยนะครับ ไม่มีที่วางเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้านะครับ มีคนมาตอกตะปูไว้ หรือจะกางตรงจุดจอดรถตรงนี้ก็น่าจะได้ครับ
สนับสนุนโดย บก.วิเชษฐ์คาราวาน สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ติดต่อ LINE ID @TMX1972Z